สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
ฟิลค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมาจับรางวัลผู้โชคดีนะคะ ที่ได้บล็อกไอติม 5 รางวัลค่ะ ที่คราวที่แล้วฟิล์มกับฟิวถามว่าวันเกิดน้องฟิวเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร
คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ 13 ตุลาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วคนที่ตอบถูกนะคะมี 631 คนค่ะ มาจับรางวัลกันเลยค่ะ รายชื่อเพื่อนๆทั้งหมดนะคะ 631 คนอยู่ในตะกร้านี้หมดแล้วนะคะ มาจับรางวัลคนที่ 1 กันเลยค่ะ ผู้โชคดีคนที่ 1 นะคะ ชื่อน้องมิ้น น้องเขาตอบมาว่า 13 ตุลานะคะ เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ จังหวัดกรุงเทพจ้ะ ได้แล้วนะ คนที่ 1 ฟิล์มกับฟิวนะคะ เลือกคนนะคะ จับคนหนึ่งคนทีหนึ่งนะคะ มาจับผู้โชคดีคนที่ 2 กันเลยค่ะ ชื่อเด็กหญิงดินกรแก้วนะคะ จากจังหวัดปทุมธานีจ้ะ มาจับผู้โชคดีคนที่ 3 กันเลยนะจ๊ะ คนที่ 3 นะคะ ที่ได้ชื่อเด็กหญิงสศิธรนะจ๊ะ จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจ้า ได้อันนี้นะ จับผู้โชคดีคนที่ 4 กันเลยนะคะ ชื่อเด็กหญิงณัชยานะคะ จากจังหวัดนครศรีธรรมราชจ้ะ ได้อันนี้เลย ต่อไปจับคนที่ 5 กันเลยนะจ๊ะ ชื่อเด็กหญิงนลินทิพย์นะคะ จากจังหวัดพิษณุโลกจ้า ได้อันนี้นะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะแจกรางวัลพิเศษนะคะ
1 รางวัล
จ้า 1 รางวัล เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวจะจับรางวัลกันเลยนะคะ
จ้ะ
ชื่อเด็กหญิง ยักษ์กันฤทัยนะคะ จาก จังหวัดชลบุรีจ้า ได้ตัวต่อนะจ๊ะ รางวัลพิเศษ เพื่อนๆที่ได้รับของรางวัลนะคะ รอรับของรางวัลได้เลยค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆที่ไม่ได้ของรางวัลนะคะ
อย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ
เพราะว่าฟิล์มกับฟิลจะมีกิจกรรมให้เล่นเรื่อยๆนะคะ ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย